แหล่งข่าวเผย Samsung เริ่มพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องแบบ Nanocell แล้ว Smartphone รุ่นใหม่อาจใช้กล้องความละเอียด 150 ล้านพิกเซล แหล่งข่าวเผย Samsung เริ่มพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องแบบ Nanocell แล้ว Smartphone รุ่นใหม่อาจใช้กล้องความละเอียด 150 ล้านพิกเซล ณ ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ากล้องถ่ายภาพของ Smartphone พัฒนาไปไกลมากแล้วนะครับ อย่าง Smartphone ที่มีกล้องความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ก็มีการไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งประโยชน์ของความละเอียดกล้องที่มามากขนาดนี้ ก็เพื่อช่วยในการให้ไฟล์ใหญ่ขึ้น และยังมีประโยชน์ในเรื่องของการ crop ภาพ หรือการซูมภาพอีกด้วยครับ แต่กล้องของ Smartphone ที่มีความละเอียด 108 ล้านพิกเซล อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะล่าสุดมีข่าวว่าในอนาคต เราอาจได้ใช้กล้องความละเอียดระดับ 150 ล้านพิกเซลก็เป็นได้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยแพร่มาจากแหล่งข่าวในประเทศเกาหลีใต้รายหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าได้รับข้อมูลมาอีกทีนึงจากแหล่งข่าวในไต้หวันครับ โดยระบุว่าในตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหมด 3 ราย อย่าง Xiaomi Oppo และ Vivo ได้ทำการขอตัวอย่างเซ็นเซอร์กล้องถ่ายภาพตัวใหม่จากทาง Samsung ที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 ที่ผ่านมาแล้วครับ แต่เซ็นเซอร์รุ่นนี้ยังไม่พร้อมส่งมอบ จึงทำให้ Samsung หันมาพัฒนาเซ็นเซอร์กล้อง 150 ล้านพิกเซล ที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ Nanocell แทนครับ โดยเซ็นเซอร์ 150 ล้านพิกเซลที่ทาง Samsung พัฒนานั้น จะมาพร้อมกับขนาดของเซ็นเซอร์เกือบ 1 นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่กว่าเซ็นเซอร์ 108 ล้านพิกเซลในปัจจุบันนี้ครับ ทำให้การดีไซน์กล้องหลังที่ใช้เซ็นเซอร์ 150 ล้านพิกเซลของทาง Xiaomi Oppo และ Vivo จะมีความคล้ายกันมากเลยทีเดียวครับ ส่วนการนำมาใช้งานนั้น ตามรายงานระบุว่า Xiaomi มีแผนที่จะนำมาใช้กับ Smartphone ของตนในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2020 ส่วนทางด้าน Oppo และ Vivo มีแผนที่จะนำเซ็นเซอร์กล้อง 150 ล้านพิกเซลมาใช้งานในปีหน้าครับ โดยจะให้ควบคู่กับชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง Snapdragon 875 อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ และยังไม่มีรายงานว่าทาง Samsung จะนำมาใช้กับ Smartphone ของตนเองหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดูจากการที่ Samsung พัฒนาเซ็นเซอร์กล้อง 108 ล้านพิกเซล ให้กับแบรนด์ Smartphone รายอื่น ก่อนที่จะนำมาใช้กับ Smartphone รุ่นท็อปของตัวเอง อย่างรุ่น Galaxy S20 Ultra ก็อาจเป็นไปได้ว่า Smartphone รุ่น Galaxy Note 20 และ Galaxy S21 อาจจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 150 ล้านพิกเซลก็เป็นได้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ